มาถึง อี พี ที่สองแล้วค่ะ อี พี ที่สองตามสัญญานะคะที่เราจะมาพูดกันเรื่องการตั้งตั้งชื่อช่อง ตั้งชื่อช่องนั้นสำคัญชะไหน สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าชื่อช่องของเราจะบ่งบอกว่าเราทำอะไร สื่อสารกับเพื่อนๆที่ติดตามเราอย่างไร อย่างเช่นที่คราวก่อนพี่เดือนบอกว่าช่องของพี่เดือนทำปลูกผักปลอดสาร พี่เดือนก็จะชี้ชัดลงไปอีกค่ะว่าปลูกผักปลอดสารขายผ่านออนไลน์ไม่มีหน้าร้าน อะไรประมาณนี้ให้มันชัดลงไปนะคะ อย่างเช่นเพื่อนๆขายเสื้อผ้า ขายเสื้อผ้าเนี่ยมันก็มีหลายอย่างเนาะ เราก็ชี้ชัดลงไปอีกค่ะว่าเสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าคนทำงาน ชุดนอน อะไรอย่างนี้เนาะ เราชี้ลงไปให้มันชัดเจนว่ามันเขาจะได้หาเราเจอด้วยอะค่ะว่าเราทำอะไร ทีนี้พอเราคิดชื่อของเราได้แล้ว จริงๆแล้วชื่อไม่ต้องยาวมากนะคะ เพราะว่าเขาจะหาไม่เจอ ถ้าคิดชื่อช่องได้แล้ว เดี๋ยว อี พี หน้า พี่เดือนจะมาแนะนำเรื่องการเปลี่ยนโปรไฟล์ โปรไฟล์จะสื่อถึงตัวเรายังไง เรามาเจอกัน อี พี ที่สามนะคะ รอบนี้เรารู้จักการตั้งชื่อช่องก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ คอมเมนต์ ถามคำถามไว้ได้นะคะ